สวัสดีทุกคนทุกคนทุกคนอะไรสวัสดีจ้าจ้าจ้าที่ไหนที่อะไรมาเลย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันนะครับทุกคน ซึ่งถ้าหากเรานั่นเองมาอยู่ด้านหลังนี้เราจะรู้ว่ามันมีความลับมันมีเลขปริศนาอยู่ นี่ถ้าเราเดินมาดูดีๆจะมีเลขปริศนา คือผมถ้าทุกคนถามว่าทำไมไม่เติมสิบห้าเพชรก็ช่าง ก็มีแล้วนะทุกคน ซึ่งเรารู้วิรหัสแล้วมันก็จะเป็นผู้เล่นที่เล่น ที่สุดก็คือ รู้ไหมว่าถ้าหากเราเนี่ยสามารถหารหัส มันจะมีรหัสอยู่แถวๆนี้เว้ยเราก็หารหัสเว้ย เพื่อจะ ผู้เล่นปริศนา อ้าวเพื่อนเรามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเล่นกันเพื่อนไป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  ไปเล่นกัน เออต้องอยากดีต้องอยากดีต้องอยากดีเพื่อนเข้ามาแล้ว เขาชื่อโบ๊ทนะครับทุกคน ชื่อโบ๊ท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 เขาชื่อโบ๊ท ชื่อโบ๊ทเขาชื่อโบ๊ทอ้า แคนกำลังกงกวยกวยกวยกงในชีวิตคุณกล้วยกล้วย พับพับพับ เราอยู่กับแก้ม เก้าเก้าคือนายหมอน อ้าวมันมีด้วยเหรอแก้วเก้าเก้าคือในหมอน คือผมชอบเรียกหมอนว่าหมอนนะคะอ่า แก้วเก้าเก้าคือในหมอนหมอนก็คือหมาของเราเองนะหมอน เก็บ กองไม้ให้ก่อนเลย อันดับแรกต้องกองไม้ ว่าแล้ว แน่นอนว่าต้องทำยังไงให้เพื่อนไม่โกรธเราก็คือตัดไม้แล้วก็เอาไปอยู่ ซ้ำกันเว้ย เขาใช้ อาชีพอะไรมีคนถามพี่ชื่ออาชีพนักล่าอะไรอย่าง เราไม่ค่อยอัดนานเพราะเราไม่อยากอัด เจอเจอ เจอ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  อ้าว เราตัดไม้น่ะเนี่ย เราไฟไม่เราลงคลิปไฟเวลหกในวันเดียวก็เพราะเราเล่นกับเพื่อนแต่เพื่อนไม่ตัดไม้เลยเพราะเราตอนแรกเราบอกว่าทำ challenge ทำ เพื่อนก็ทำ challenge ให้ ไฟเวลห้าไฟเวลสาม เราจะต้องปลูกทับกัน สิ่งที่เราชีพนี้มาเพราะมันดีอย่างนี้ เนี่ยมันดีมากเลย คือสิ่งที่เราเอามาก็เพราะสิ่งนี้แหละค่ะ ที่หาอาหารได้ดีมากๆเลยจะบอก เปิดมา ก็จะเต็นแล้วอ่ะทุกคน เต็นบ้านป้า เราจะไม่ชอบใช้ปืนมาก เพราะว่าเรากะไปเป็น สนามเด็กลง เด็กรณรงค์ขอให้ได้ถุงดีไม่ก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ถุงดี อ้าวทำไมเราไม่เอาอ่ะ รู้เลยทำไมเพื่อนได้ปืน คืนนี้เอาให้มันรู้แล้วก่อน จะต้องขึ้นไปโด้ของ ขอให้ได้ถุงดี จะเอาไปเออ <coughs> มากวางจะไม่ไล่นะบอกให้ <coughs> ตุงตุงตุงเจ้า จะบ้าตาย ฐานกระผม ขอให้ไปสองสามกระบอกก็ยังดี ไอเสียงนี้เป็นเสียงหมาป่าเป็นเสียงกวางอะ นั่นมันอยู่ที่ เลเวลสาม ถึงเวลาตัดใหม่ทำไรป่า ถึงเวลาตัดไม้ทำลายป่าแล้วนี่เช่นเคย ไปไปปลูกกันครับก่อน โตเป็นต้นใหญ่แบบ ไวเวลสี่นะทุกคนตอนเดี๋ยว เวลาล่ะ ไม้ก็โตแล้วอ่ะทุกคน เปิดไว้สามนิดนึง ต้องให้มันโตแบบเต็มที่เลยนะ กินอาหารต้องก่อนพรุ่งนี้ก่อน หาลองยิงดิ โอ้ครึ่งโหลด ครึ่งโหลด ขอของดีด้วย thank you คือเราต้องให้กระต่ายมันวิ่งอ่ะทุกคน จะดรอปไอ้ของดี <coughs> สอบดี สอบเร่โกโรแซก กูแซก เขาได้คุกแล้วแสดงว่าเขาเจอคุกแล้ว อันนั้นไหม เออลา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  กินนัดเดียวตุย อือหือ ก็สอบดีลากไม้ดินาน เผื่อได้ของแล ไม่อยากเหยียบกับดักหมีเลยอ่ะ วันนี้คุก เอาแล้วคุยหาย ให้เลือดรีก่อน เออหือ ไปเติมไฟก่อนทุกคน ไหนเราก็ได้ซับของ แคมป์แล้วก็เติม โอ้ไฟยังระดับสาม ใช่กลางคืนกำลังมาไง แต่เรามี flashlight นะทุกคน ต้นไม้เกิดทับๆกัน แคบๆโตเข้าใจต้นไม้ ดูต้นไม้โตดิ <laughs> ไป คาร์ดนักล่าจะต้องล่าอาหาร นักล่าก็จะไม่ต้องห้า เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนแรๆเลยนะทุกคน มาครับจังหวะนี้เราจะตัดต้นไม้ เราตัดต้นไม้ที่เราปลูกกันฮะ ต้นไม้ใหญ่มากๆ ไม้ดรอปโคตรเยอะ โอ้ ไฟเวลสี่ ทำไมต้นกล้าได้มาไม่กี่อันเอง คุณหิวเดี๋ยวกินเดี๋ยวตัดไปตอนแร่ๆอยู่แล้วครับทุกคนไป